มาวาดรูปง่ายๆ จากตัวเลขกันค่ะ เริ่มจากเลขศูนย์ถึงเลขห้านะคะ เลขศูนย์ตัวแรกเลยนะคะ ขีดโค้งขึ้นไปสองชั้นค่ะ จากนั้นก็เติมลายให้นะคะลิจะวาดเป็นดอกเห็ดค่ะ ต่อมาลิจะใช้ดินสอแรงเงาบางจุดเท่านั้นนะคะ เพื่อให้เกิดมิติค่ะลิจะไม่ระบายสีนะคะ หากใครที่ชอบระบายสีสามารถระบายสีทับซ้ำลงไปได้เลยค่ะ จะระบายด้วยสีเมจิกหรือสีไม้ก็ตามชอบเลยนะคะ ตัวเลขตัวถัดมาคือเลขหนึ่งค่ะลิจะขีดยาวขึ้นไปนะคะ เพื่อที่จะวาดเป็นใบหอมค่ะ วาดเป็นชั้นๆนะคะ จากนั้นก็ใช้ดินสอนะคะ คัดแสงคัดเงาให้เขา ด้านล่างก็จะขีดเป็นเส้นๆ เพื่อที่จะวาดเป็นรากหอมค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ต่อมาค่ะ ด้านล่างเลขสองลิจะวาดเป็นแครอทค่ะ แครอทสองหัวค่ะ ด้านบนลิก็จะเติมเป็นใบ จากนั้นก็เติมลายให้กับแครอทวาดง่ายมากๆค่ะ ต่อมาเลขสามนะคะลิจะวาดเป็นพริกค่ะ เติมขั้วเติมก้านนิดนึง แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายมากๆเลย ต่อมาด้านล่างเลขสี่นะคะลิจะวาดเป็นหน่อไม้ค่ะ ขีดเส้นวาดเป็นชั้นๆนะคะ ให้เป็นกาบของหน่อไม้ จากนั้นก็คัดแสงคัดเงานิดนึงค่ะ เสร็จเรียบร้อยไปอีกหนึ่งตัวค่ะ เหลือตัวเลขตัวสุดท้ายคือเลขห้าค่ะ ขีดเส้นโค้งซ้ายโค้งขวาเชื่อมต่อกันเป็นลูกฟักทองค่ะ จากนั้นก็เติมก้านเติมใบค่ะ เลขห้าก็จะกลายเป็นฟักทองด้วยวิธีวาดแบบง่ายๆค่ะ จากนั้นลิก็จะใช้ดินสอคัดแสงคัดเงาเพื่อให้ดูมีมิติขึ้นมานิดนึงนะคะ ดินสอที่ลิใช้เป็นดินสอ อี อี และกระดาษ เอ สี่ ทั่วไปเลยค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมฝึกวาดตามคลิปนะคะ